วันนี้โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้เปิดแถลงผลงานตำรวจในรอบ สาม เดือนนะคะ ระบุว่าสามารถที่จะปราบปรามปัญหาอาชญากรรมได้กว่า สองแสน คดีค่ะ ส่วนประเด็นที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ถูกออกหมายจับในคดีเรียกรับสินบนเพื่อแลกกับการปล่อยตัวผู้ต้องหาชาวจีนนั้น ระบุว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงนั้น จะต้องสอบไปถึงผู้บังคับบัญชา ระดับรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ
มีหลายมิติแต่ก็
พลตำรวจตรีอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติและทีมงานได้เปิดแถลงผลการทำงานของตำรวจในรอบสามเดือน
ถือว่าเมื่อมีเรื่องของการที่จะล่มก็ต้องมีระบบสำรองคอยรองรับ รวมถึงมีก็ยินดีนะครับแล้วก็วันนี้พวกเราสามคนขอลาไปณที่นี้ขอบคุณครับ
ระบุว่าสามารถปราบปรามอาชญากรรมได้กว่า สองแสน คดี ส่วนใหญ่เป็นคดีอาวุธปืน ยาเสพติด และอาชญากรรมทางไซเบอร์ ส่วนคดีที่ตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ถูกออกหมายจับ เก้า นาย กรณีที่ไปร่วมกับเจ้าหน้าที่ ดี เอส ไอ เรียกรับเงินเพื่อปล่อยตัวผู้ต้องหาชาวจีนนั้น ขณะนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ตั้งกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรงแล้วค่ะโดยให้สอบสวนทุกคนที่เกี่ยวข้อง ตั้งแต่รองผู้บังคับการตำรวจ หนึ่งเก้าหนึ่ง ไปจนถึงรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ว่าได้กำกับการทำงานของนายตำรวจที่กระทำผิด ตามระเบียบของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หรือว่ามีคำสั่งให้ไปปฏิบัติการอย่างไร รวมทั้งการสอบสวนในเส้นทางการเงินที่เป็นเงินสินบนจำนวน เก้าจุดห้า ล้านบาทว่าอยู่ที่ใคร แต่ว่ารายงานจนถึงขณะนี้ยังไม่พบนะคะ
เป็นการรวบรวมพยานหลักฐานข้อเท็จจริงครบทุกมิตินะครับในส่วนอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเคสนี้ก็ต้องทำความกระจ่างให้หมดทั้งสิ้นเพียงแต่ว่าถ้ามองในเรื่องของการปฏิบัติการประสานงานนะครับก็จะต้องมีการสอบถามกันว่าเรื่องเนี่ยตั้งต้นเนี่ยเป็นอย่างไร แล้วก็จะมาถึงจุดที่เข้าไปตรวจค้นเป็นยังไงก็ก็ต้องมีการสอบถามแล้วก็มีการให้ข้อมูลนะครับให้ให้ให้กระจ่างว่า มีการประสานงานจากใครไปที่ใครบ้างนะครับ
โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติยังได้เปิดเผยถึงกรณีนายตู้ห่าวที่ขณะนี้อัยการสูงสุดสั่งฟ้อง และนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ออกมาตั้งข้อสังเกตว่าภรรยานายตู้ห่าวที่ได้ประกันตัวจะเข้าไปยุ่งเหยิงกับพยานให้กลับคำให้การว่าหากเป็นความจริงนะคะคณะทำงานของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสามารถยื่นคำร้องให้เพิกถอนคำสั่งประกันตัวได้พร้อมดำเนินคดีเพิ่มได้ด้วยค่ะ